เอกศรรามเด็กราบหรือว่ารุ่งท่าเรือ นี่ครับ จากนี้ก็มีพระเอกศรรามครับพระเอกน้องเอสพระเอกดอกดิน และศิลปินในทีมงานครับพี่น้อง เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง
ศรรามมาแล้วศรรามมาแล้วศรรามมาแล้วจ้า
จ้า
ศรรามมาแล้วศรรามมาแล้วศรรามมาแล้
จ้า
ว
นี่ครับไม่เคยเห็นดอกดินลำวันนี้ลำโหย้อยเลยครับพี่น้อง ดาวตลก นี่ครับน้องเต๋าน้องบาส นี่ครับ พบกับ พระเอกศรรามนะครับ หรือว่าน้องแบงค์พระเอกน้องเอส
ศรรามมาแล้วดอกดินมาแล้วน้องเอสมาแล้วจ้า
จ้า
น้องบาสมาแล้วน้องเต๋ามาแล้วพรเทพมาแล้ว
มาที่ไหนพรเทพ
ไม่รู้
เหรอ
แล้วเลขสองเหรอ
คนไหนพรเทพวะเนี่ย อ่าหุ่นคล้ายๆพรเทพ
เมื่อเกิดเป็นชาย รับใช้ชาติชื่อเสียงเด่นชัด สมชาย เฝ้าองค์ราชา รับใช้ จนพวกเพื่อนชาย อิจฉา มินทาก็ชาย มือเชน ทุกคน รู้เช่น ทุกชั้น เรื่องการรบ เชี่ยวชาญ ปราบคอรับชัน ทั่วชา
ผมรามิลที่มินทา ทหารกล้า เชิงเก่า ยังมี อีกหนึ่ง สายเลือดเรา นั่นคือ น้องสาวตองสา เมื่อเกิดเป็นหนุ่ม ก็เริ่มขนอง แอบรักหนูน้องแนบสนิทความรักปักใจ มันอยู นี่จิตหลงรักแม่อาทิตย์ ตยา
เพราะการคนซื่อ ถือสัตย์ผู้รักในศาสตร์สัตย์ซื่อ ไม่เคยคิดสู่ ดังกระสือ เรื่องความสัตย์ซื่อ รักษา ครูท่านสอนสั่ง ฟังซ้ำอย่าคิดเลวทรามทั้งสิ้น
ขอบคุณอย่างสูงครับผม นั่งนี่เลยนั่งนี่เลย
บริสุทธิ์สดใส ที่ถือศีล
ไม่เอา บาส
คนชั่วต้องสิ้น เลิกสร้าง
ขอบคุณมากครับผม
วัน พระกรุศาสตร์
ขอบคุณนะครับ
ทั้งสิ้น เข้าวัดถือศีล สรรสร้างเชื่อคำพ่อสอน
ดีดดี
แม่สั่ง ความดีสรรสร้างรักษา คำพ่อแม่เหมือนแสง
แกนะครับ
แข็งดังเสา จึงไม่ ซบเซา สร้างสรรค์
เต๋าสบายเลย
เอ่อขอขอบคุณคุณแม่มากนะครับผมที่มีหมูสเต๊ะ มาฝากเอ่อชาวคณะนะครับแล้วก็เอ่ออีกกระทั่ง มะม่วงกวน ขอบคุณมากๆครับผมที่มีมาฝากนะ ช่วงนี้ลิเกก็จะดูตุ้ยนุ้ยกันไปหน่อย
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล
อุดมสมบูรณ์ดีนะ
ไม่รู้
กินเยอะๆมึงอ่ะรู้ป่าวเพื่อน
ข้าพเจ้ามินทา
รถหุ่น
ข้าพเจ้าสรินยอ
เป็นทหารองครักษ์ของพระองค์ท่านเดบังยี
พวกเราทั้งหมดเป็นทหารเสือของกษัตริย์เดมังยีชีวิตของเราสรินยอ จะขอรับใช้องค์กษัตริย์เดมังยีไปจนตราบสิ้นลมหายใจ เราเปรียบเสมือนแขนซ้าย
ข้าพเจ้ามินทา ก็เหมือนแขนขวา
ส่วนเรารามินก็เปรียบเสมือนขาขวา
เราเปรียบเสมือนขาซ้าย
เออ
อ๋อเป็นสิ่งสำคัญกันหมดเลยนี่ว่า
จ้ะ
แขนซ้ายแขนขวานะขาซ้ายเอาขวา
แน่นอน เออ
ทำมาเป็นคุยกันนี่กูนี่สำคัญยิ่งกว่ายิ่งกว่าพวกมึงเยอะ
มึงมีอะไรสำคัญกว่าพวกกูนะ
เป็นใครวะ
คือขาดสิ่งนี้ไปเนี่ยเจ้าเนี่ยอยู่ไม่ได้
มึงเป็นอะไร
ไอ้นั่นเจ้า
เอ๊ะ มึงก็พูดให้มันขาดเลยอะไร
หัวใจ
เออ มันจะได้ดู
ถ้าไม่มีหัวใจเจ้าจะอยู่ได้ไหม
พบกับดาวตกน้อง
เลือดไม่ฉีด
อยู่ไม่ได้
เบลนะครับน้อง
เลือดไม่ฉีด
ใช่ไหม
นายน้องบิ๊กครับ
ก็จริงนะ
นี่กูยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นี่เพื่อนกูนี่เป็นถึงไส้ติ่งเจ้า
น้อง
มันเป็นคนงี้วะ
เอามาถึงพอดีเลยมา
เฮ้ยเพื่อนกำลังนั่งคุยกันอยู่เนี่ย
ปรึกษาหารืออยู่
เออนั่งด้วยนั่งด้วย เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
ทำไม
โถ่เว้ย น่ารำคาญว่ะ
เป็นไรอ่ะ
มะม่วงกวน พอได้พอได้
โอ้
เฮ้ยนั่งคุยอะไรกันอยู่เนี่ยตอนนี้รู้ไหมเนี่ยงานเข้าแล้ว
เล่นที่ไหนอ่ะ
มันไม่ใช่งานเข้าอย่างนั้นคืองานเข้าหมายความว่าตองอูกางวะยกทัพมาที่นี่แล้วตอนนี้พระองค์ท่านเดมังยีกำลังเสด็จแล้
อ๋อ เฮ้ยจริงดิ
พบกับพระเอกขนมหวานนะครับ
ว
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเชิญเสด็จ
ทองหยอดอยุธยา รับบทเป็นเดมังยี
ขออนุญาต ชมการไล่ลำจากพระเอกทองหยอดลูกอยุธยา เป็นพระเอกหุ่นงามลำสวย
จ้า
ชัยนาทยังไงไม่รู้แต่เพชรบุรีต้องยกให้ทองหยอดครับ
ทำไมวะ
โด่งดัง
วันนั้นไปเล่นเพชรบุรีเขานั่งแต่งหน้าอยู่หลังเวที
เออ
แค่เดินมาเท่านั้นแหละแม่ร่วมสิบกว่าคนลุมล้อมเขาคนเดียวอ่ะ
รักใครชอบเหรอ
เขาเดินตกท่อระบายน้ำ
คนมองไม่เห็นไง
มองไม่เห็น
กำลังยกมือไหว้แม่อยู่
ชุดใหม่ชุดใหม่
ชุดใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ใส่อยู่ในราคาเรือนแสน
เอ่อรับรางวัลก่อนค่อยมาคุยต่อ
มะม่วงกวนเปล่า
ไม่กวนไม่กวนดัดนิสัยแล้ว
เข็มขัดเห็นเปล่าเข็มขัด
เข็มขัด
เข็มขัดนี่รวมสามหมื่นห้า
โอ้โห
หัวมอนที่ใส่อยู่นี่ราคาสี่หมื่นแปด
แล้ว
รองเท้าคาสันอย่างดีคู่ละสองร้อย
โอ้โห
กางเกงในที่ใส่อยู่แม่สามตัวสิบ
ทำไมถูกจังอ่ะ
ของถง
อ๋อ
บาททอง
ไอเดือสร้อย
นะ ฝากไว้ด้วยครับ รักทองหยอดสงสารทองหยอดอย่าลืมอุดหนุนน้ำสามบอ
บาสเร่งไมค์เบอร์สี่หน่อย
ไม่เกี่ยวอะไรวะ แป๊บซี่บูด
ผมไม่ขายมันก็เป็นอย่างนี้นะ
ทรงพระเจริญพระเจ้าข้าฝ่าพระบาท
ทรงพระเจริญ
ทำไมบังโคมพะยะค่ะ
ถึงท้องพระโรง ใส่ยา ตรงเวลา เดมังยีองค์ราชา กษัตริย์กล้าเอ่ยปราศัย อังวังตองอู ใส่ยา มาลูได้ สั่งขยับทัพใหญ่
ไอ้นี่เรียบร้อยเหลือเกิน
ไปลุกไล่ ปราบภัยรี
มีกองทัพมาถึงเหรอ
กองทัพ พระจอมศึก นึกกระสัน ร่างกายเริ่มสั่น อยากสู้ เมื่อข้าศึก มันมาสู่ ไปสอนไปสู้ พวกซา ทหารทุกคน ฟังคำ อย่าได้ขันครามความคิด ความแค้นขังขึง ถึงขีด ยามกูต้องคิด เห็นค่า พวกบ้าสงคราม ต้องทำให้เข็ด บังอาจเหยียบเขต ชายคา
แล้วไปก้าว